หากษัตริย์ เพื่อส่งต่อเกียรติภูมิ แห่งสยามไปยังคนรุ่นหลังต่อไปอย่างภาคภูมิ
ต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์นะครับ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ซึ่งผลิตหน้าสร้างชาติให้เกิดความเข้มแข็งร่วมแรงพัฒนาชาติบ้านเมืองให้เกิดความเป็นปึกแผ่นและ
รอรอรอเปิดรอเปิด รอเปิดรอเปิดเนี่ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเออไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราทำกันได้ ไม่เพไม่เพ
ขอ ฝ่าฟัน ของไทยด้วยใจทนง